เราอยู่บริเวณโรงพยาบาลรามานะครับ ป้ายหยุดรถรามา ตามรถนี่ครับ มาจากมักกะสัน รถเกลี่ยหินครับ คันสุดท้าย ส่วนคันแรก คันกลางนั้นก็จะเป็นรถอัดหินนะฮะ <coughs> คันหน้าก็จะเป็นรถบำรุงทางนะครับ รบน. บำรุงทางหนัก ตอนนี้ก็กำลังวิ่งไป รถกำลังไปที่สามเสนนะฮะ ถ้าจะไปอัดหินหรือไปทำทางตรงไหน เดี๋ยวเราตามกันไป ตอนนี้กำลังจะข้ามคลองสามเสนนะครับ อันนี้รถกน. 19 นะ ไม่ใช่กย. นะฮะ กน. เนี่ย กย. 19 นั้นผ่านมาแล้ว รถเกลี่ยหิน ข้างหน้ารถอัดหิน แล้วก็รถ รบน. บำรุงทางหนักนะครับ ข้างหน้า อันนี้อน. 21 นะ รถอัดหิน อัดหินนั้นสองคัน อน. 12 ด้วยครับ โอ เซตนี้เคยถ่ายแล้ว แล้วก็โน่นครับ รบน. กำลังข้ามแยกสามเสน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ 3 ทุ่ม 40 50 แล้วล่ะ เราก็จะแยกกันตรงนี้ เพราะว่าถนนมันแยกออกจากรางช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดักที่ <coughs> แยกเศรษฐศิรินะครับ อยู่ที่แยกเศรษฐศิรินะครับ กำลังจะข้ามทางไป รบน. อน. 12 อน. 21 แล้วก็รถเกลี่ยหิน กน. 19 แล้วเราก็จะขับตามไปอีก เขาจะไปไหนกันนะฮะ เราไม่รู้เลย แต่ว่าวิ่งไม่เร็วมากนะครับ อ้าวเราแซงเขาเฉยเลย เราจะขับตามก็ดันมาแซง รบน045นะครับรบน045รถบำรุงทางหนัก จุดตัดถนนระนอง1นะครับผ่านไปแล้วไม้กั้น เดี๋ยวไปตามกันใหม่ ติดไฟแดงแยก เทิดดำริครับไปไม่ทัน ส่วนรถนั้นวิ่งชิวไปโน่นแล้วไปสถานีบางซื่อ เดี๋ยวเราตามกันไปทันหรือเปล่า รถมาชะลอที่สะพานดำนะครับ นี่เรากลับด้านกันอยู่นะเมื่อกี้เราอยู่ฝั่ง ด้านขวาของรถตอนนี้เรามาอยู่ด้านซ้ายแล้ว รบน045อน12อน21แล้วก็รถกน19นะเกลี่ยหิน เข้าชานชาลา3เอาแล้วก็ไปตามกันไป มาแวะรับช่างเจ้าหน้าที่ด้วย ตรงนี้เลย หรือมาซ่อมกันตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้เราถึงบางซื่อแล้วนะฮะ ก็ตามติดกันมาได้เท่านี้นะ ไกลกว่านี้ก็ไม่ไหวละ จากกันเพียงเท่านี้ครับร่ำราด้วยสุดท้ายที่ บางซื่อนี่แหละครับวันนี้ก็สวัสดีครับ